ผู้สาวขึ้นใหม่มาคือใช้ไหลแท้ระนอง หน้าก็งามอ่องตอง งามเหมิดสุกมองบ่มีมองตี ดอกน้อยดอกใหญ่ดอก ซ้ำใด ก็เอาเมิดสุดอกละพี่น้องเอ้ย ขอว่าแต่ให้มันมีพี่น้องเอ้ย นะครับผม หาเก็บเห็ดขม ช่วงสิออกพรรษาพี่น้อง หลายคนก็ว่ามันบ่เกิดดอกพะนะ มันบ่เกิดแล้วเจ้าบ่มาหา ผู้ข่อยมาหาก็หือได้วะ <laughs> พี่น้อง แต่ว่าดอกยังสียาวเด้อพี่น้องเอาเจ้าเด้อ ผมซอยแล้วว่าเห็ดไตเบี้ยพะนะพี่น้อง บ่เป็นเห็ดกินดอกพะนะเจ้าจะไปเอามาเด้อ ตายบนเฮียนได้เพิ่นว่าพี่น้องเอ้า ก็บ่เอาแล้วเนาะย่านตายเว้ย เพิ่นว่าเห็ดไตเบี้ยพี่น้องบ่เอาดอก มื้อนี้ออก <coughs> จากบ้านเจ้าน้อยพี่น้องครับผม บรรยากาศเหมือนเดิม ในสระก็มีบัวพี่น้องในนาก็มีข้าว ในฝั่งสระก็มีเห็ดยูคาพี่น้อง เห็ดยูคาลิปตัสนะครับพี่น้อง คลิปนี้บันทึกเมื่อวันที่6 วันที่ 6 เดือน ตุลาคมพี่น้อง คลิปใหม่นะครับไม่ใช่คลิปเก่า เก็บหน่อยไปหาหลาย พี่น้องเพิ่นว่า เก็บไปเก็บมา เก็บมาเก็บไปก็ได้หลายพี่น้องเอ้ย พอพี่น้องออกป่าจักหน่อย <coughs> น้ำในแล้วน้ำเสียวกะ อยู่ตัวพี่น้องอยู่ตัว มื้อนี้นะครับเฉพาะวันที่6 ตุลาพี่น้องอาจจะเป็นวันศุกร์เนาะศุกร์ที่6ตุลา ห้อยพี่น้องใส่เบ็ดกบพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ละ ใส่เบ็ดก้อนใส่เบ็ดกบพี่น้อง กวดกวดกวด เปะหน้าเปะหลังก็เป็นมาเสียบใส่ขี้กระเดียนพี่น้อง อยากบัวก็ไปแจงพี่น้องพุ่น นี่ละบ้านเฮา วิถีอีสานบ้านเฮาพี่น้อง หากินง่ายว่าแต่บ่ขี้คร้าน อยากกินกบก็เบ็ดกบบ่ใส่พี่น้อง อยากกินบัวก็ลงไปเอาในน้ำ อีกประมาณเดือนหนึงก็สิได้เกี่ยวของพี่น้อง จะกินเห็ดขมนี่พี่น้องก็เอา นี่หมองใส่เบ็ดกบ อันนี้เห็ดขมพี่น้องเห็ดยูคาลิปตัสเด้อผู้กะ เห็นไหมผม เจ็บไปเจ็บมาเจ็บมาเจ็บไป เพิ่นว่าเห็ดดอกเดียว หาไปหามาหามาหาไปพี่น้อง บรรยากาศ ในช่วงเดือนตุลาคมพี่น้อง <coughs> เดือนตุลา อันนี้เห็ดอะไรพี่น้อง นะ จึ๊บ โอ้โหพี่น้อง น่าจะไม่ใช่เห็ดกินเนาะ บรรยากาศร้อนแดดร้อนพี่น้อง พาพี่น้องมาย่างท่งย่างทา มาเบิ่งข้าวนะครับผม มาดูข้าวจักหน่อยเนาะ มาดูข้าวสักหน่อย ผมก็สิไปเบิ่งนาพี่น้อง อยู่นี่ก็เลยแวะมาหาเห็ดจักหน่อย หาจะได้ไปแกงพี่น้อง แกงกินฮ้อนๆ ร้อนๆ กันแล้วกันนะครับผม บรรยากาศ หม่องละดอกสองดอกพี่น้อง หาไปหามา เพิ่นว่าหันพ้อหม่องละดอกสองดอกพี่น้อง พ้อจัก 50 ดอกนี่ มันก็สิได้ 100 ดอกเด้พี่น้อง โอ้ พ้อจัก 50 หม่องพี่น้อง ก็สิได้ 100 ดอก เห็ด 100 ดอกก็สิบ่แกงอิ่มบ่พี่น้อง นี่ครับผม ถ้าไปใส่เบ็ดกบพี่น้อง ห้อยถือกบใหญ่เนาะ กบตามธรรมชาติพี่น้อง บ่เป็นกบเลี้ยงเด้อ นะครับผม บ่เป็นกบเลี้ยง กบธรรมชาติพี่น้อง ตัวทอกบนี่แหละเพิ่นว่า <laughs> นี่ครับผม มึงเขาพี่น้อง เขาในนากำลัง ผมกำลังถอดแล้วพี่น้อง กำลังสิถอกเนาะ คาดว่าอีกไม่น่าจะเกิน 15 วันพี่น้อง อีกบ่เกิน 15 มื้อ 15 วัน เขาก็สิถอกก็สิสอดพี่น้องเนาะ ผมคิดว่านะครับ อีกไม่เกิน 1 เดือนพี่น้อง อีกประมาณ 1 เดือนได้เกี่ยวข้าวแท้แน่นอนพี่น้อง มึงนี่แหละพี่น้องเอ้ย ข้าวนี่นะครับผม งามหลายกับบ่ดีเลยครับผม งามหลายมันก็ลวกพะนะ นี่ถ้างามหลายกับบ่ดี ขี้ร้ายหลายกับบ่ดี สูงหลายมันก็ล้มพี่น้อง แต่ที่แน่ๆ ว่าเห็ดนี่ให้มันหลายดอกก็ดีพี่น้อง ถ้าน้อยดอกบ่ดีเด้อ มันบ่พอแกงง่าย <laughs> นะครับผม ถ้าหลายดอกก็ดี น้อยดอกมันบ่พอแกงง่ายเพิ่นว่า เดี๋ยวพี่น้องมาหาเก็บเห็ดช่วงสิออกพรรษา ช่วงเดือนตุลาคมพี่น้อง มื้อนี้คลิปนี้บันทึกเมื่อวันที่ 6 วันที่ 6 ตุลาคม น่าจะเป็นวันศุกร์เนาะ 2566 พี่น้อง อีกบ่กี่มื้อบ่กี่วันเนาะ ครับผม วันที่ 14 บ่พี่น้อง 14 15 ตุลาพี่น้อง ก็จะเป็น แข่งเรือ แข่งเรือยาวบ้านสว่างตำบลศรีสว่างอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง ปีนี้ว่ามีเรือหลายพี่น้องเป็นประเพณีนะครับผมเป็นประเพณี แข่งเรือพี่น้องโดนตาโดนใจเนาะโดนตาโดนใจของพี่น้องชาว ตำบลศรีสว่างชาวอำเภอโพนทรายพี่น้องและ หลายๆ อำเภอ ทั่วทุกสารทิศนะครับเพิ่นจะสิมา ร่วมกิจกรรมพี่น้องมาร่วมกิจกรรม นะครับผมในวัน แข่งเรือพี่น้องเป็นประเพณี นะครับผมบ่ได้แข่งขัน นะครับ เอาเป็นเอาตายพี่น้องแข่งขันเพื่อเป็นประเพณี นะครับพี่น้อง ที่บ้านสว่าง ตำบลศรีสว่างที่กุดจงอางพี่น้อง นะครับผมกุดจงอางบ้านสว่าง ตำบลศรีสว่างอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องเนาะอ่ะ ผมถ้าผมลืมพี่น้องต้องขอโทษนะครับนะครับผมว่าวันที่14พี่น้อง น่าจะใช่เนาะเพราะว่าปีนี้8 2หนพี่น้อง14 ตุลาถ้าผิดก็ต้องขอกราบประทานอภัยหลายๆกันแล้วกันครับผม ประมือในเฟซพี่น้องเนาะ นะครับผม มันว่าเฮ็ดดอกเดียวเฮ็ดสองดอกพี่น้อง หาป้านี่เนี่ย นะครับ อันนี้ป้านี่ประมาณจัก10 ดอกพี่น้อง ผมสิหาจัก3ป้านี่ จัก3ดอนจัก3โนน ก็สิบ่ได้ว่าพี่น้อง30 ดอกเนาะ ก็สิไปแจง ใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องนี่ครับผม พี่น้องได้แล้วประมาณจัก ได้อีกทอกันก็น่าจะอิ่มพี่น้อง เห็ดเข้มๆเอาเนาะพี่น้อง ขอย้ำนะพี่น้องเนาะแต่เห็ดถ้าไปเจออยู่ใส่กระจายนะพี่น้อง ถ้าไม่มีความมั่นใจอย่าเจ็บอย่าเอาอย่าแตะ นะครับผมถ้าไม่มีความมั่นใจอย่าเจ็บอย่าเอาอย่าแตะ นะครับผม ถ้ามั่นใจนี่ครับผมนี่เห็ดอันนี้ก็เห็ดขม เห็ดยูคาลิปตัสพี่น้องเคยกิน ครับ เก็บได้พี่น้องแต่พี่น้องเจออยู่ไสถ้าบ่เอาเด้อพี่น้องอยู่ไกลผมอยู่ไกลบ้านผมโทรมาบอกผม ผมจะไปเอาเองผมจะไปเก็บเอามาแกงเองพี่น้องแต่ว่าเห็ดในลักษณะแบบนี้นะครับ ผมไม่เอาและพี่น้องก็จะเอานะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องโปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ